สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์ผ่านตัว LINE Store ผ่านหน้าเว็บนะครับ สำหรับใครนะครับที่สมัคร Account LINE แล้วก็อยากได้สติกเกอร์ที่เป็นในส่วนของ Official หรือ สติกเกอร์ที่เป็น Creator ขึ้นมานะครับ โดยสติกเกอร์ที่เราจะทำการซื้อนั้นมันมีมูลค่าของมันอยู่อาจจะเป็น 60 บาทหรือ 30 บาทนะครับสำหรับสติกเกอร์สวยสวยๆนะครับ เอาไว้ส่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ในส่วนนี้ซึ่งสำหรับใครที่ไม่มีบัตรเครดิต เพื่อนๆสามารถทำการเติมผ่านบัตร ทำการซื้อสติกเกอร์ไลน์ผ่านบัตร LINE Pay หรือว่าโทรศัพท์ มือถือแต่ละเครือข่ายของเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น AIS dtac TrueMove นะครับ เพื่อนๆสามารถทำการ เข้ามาทำการซื้อผ่านหน้าตัวเว็บไซต์ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็ขั้นตอนแรกเลยก็ให้เพื่อนๆไปที่ address bar และพิมพ์คำว่า store.line.me จากนั้นนะครับมันจะ เปิดหน้าตัว LINE Store ขึ้นมา แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการล็อกอิน โดยทำการล็อกอินเข้าหน้าเว็บ เพื่อนๆสามารถทำการล็อกอินผ่านอีเมล หรือเป็นตัว QR code ได้ เมื่อทำการล็อกอินเข้ามาเรียบร้อย เพื่อนๆจะเห็นในส่วนของสติกเกอร์ ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Official Creator นะครับ ในส่วนของ Official ที่เป็น Emoji นะครับ Creator ที่เป็น Emoji หรือว่าเป็นธีมนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ลูกเล่นต่างๆ สติกเกอร์ต่างๆ ที่จะให้เพื่อนๆทำการซื้อนะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับสำหรับผมเอง ผมก็ล็อกอินเข้ามาด้วย Account ส่วนตัวของผมเรียบร้อย แล้วก็สมมติผมจะทำการซื้อที่เป็น Official Sticker ก็เพื่อนๆก็ทำการเลือกหานะครับว่าสติกเกอร์ตัวไหนรุ่นไหนพื้นที่เพื่อนๆต้องการนะครับอาทิเช่นนะครับในส่วนของ Bao and Coney นะครับผมก็เลือกไป1ที โอเค จากนั้นผมก็เลือกดูนะครับสติกเกอร์แต่ละแบบมันก็จะมีรูปแบบในการ preview ถ้ามันเป็นสติกเกอร์แบบดุกดิกเคลื่อนไหวได้ มันก็จะมีแบบลูกเล่นแบบนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็ใน option ด้านบนมันก็จะมีว่า send as a gift อันนี้คือส่งหาเพื่อนได้ แต่ถ้าเป็น purchase เอง purchase เองคือเราทำการซื้อเองนะครับ ในส่วนนี้เมื่อเราทำการกด purchase 1 ที มันก็จะมีโชว์ในส่วนของ นะครับ ลืมบอกว่าในหน้านี้นะครับ มันจะมีบอกว่าราคากี่บาทนะครับสำหรับสติกเกอร์นะครับหลังจากกด purchase มาเรียบร้อย มันจะทำการเปิดหน้าตัว payment ขึ้นมา method ว่าคุณจะทำการเลือก เลือกแบบทำการซื้อสติกเกอร์ผ่านช่องทางไหนนะครับ ในส่วนนี้ ก็ถ้ามีไปซื้อ LINE Pay ที่บัตรเครดิตคุณก็มา กดเติมได้นะครับเป็นบัตร <coughs> เติมเงินคุณก็มาเติมได้ หรือว่าถ้าคุณใช้เบอร์มือถือที่เป็นในส่วนของทั้ง Prepaid Postpaid คือรายเดือนนะครับ หรือเติมเงินคุณก็สามารถทำการซื้อได้ ก็ได้ทั้ง AIS True แล้วก็ dtac นะครับ ในส่วนนี้ก็สมมติผมเป็น AIS ผมก็เลือก AIS ผมใช้เป็นระบบ รายเดือนก็ผมก็กดโอเค เมื่อทำการกดโอเคเรียบร้อย มันจะทำให้เราทำการใส่ตัวเบอร์มือถือของเรา เราก็ทำการกรอกเบอร์มือถือนะครับ จากนั้นกด request จากนั้นกด request นะครับ เมื่อทำการกด request แล้วมันจะทำการส่ง SMS มาหาเรากดโค้ดนะครับ แล้วก็ใส่ จากนั้นก็เอาโค้ดที่เราได้จากใน SMS มาทำการกดนะครับ มาทำการใส่ มันก็จะจากนั้นก็จะทำการกด purchase ก็ในตัวอย่างเองนะครับ ในส่วนของหน้าเว็บเองผมก็ทำการเขียนไว้แล้วนะครับ ว่าหลังจากที่ทำการนะครับใส่เบอร์มือถือแล้วก็ verify code เรียบร้อย เราก็ทำการกดนะครับ มันจะขึ้นเป็น display ขึ้นมาว่าเราทำการซื้อสติกเกอร์เรียบร้อย จากนั้นก็กลับมาดูที่มือถือของเรา ไม่ว่าจะเป็นในมือถือของ Android หรือ iOS หรือว่าในส่วนของ LINE PC เราก็จะเห็นสติกเกอร์ที่เราทำการซื้อนะครับ ในส่วนนี้ส่วนที่สติกเกอร์ที่เราซื้อมันก็จะไม่หายไปไหน มันก็จะผูกกับ Account ID ของเราต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นบทความนะครับง่ายๆสำหรับวิธีการซื้อสติกเกอร์ไลน์ผ่านตัว LINE Store สำหรับคนที่ไม่มีบัตรเครดิตนะครับ ในส่วนนี้ก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเอกหลังเซียร์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ